แขวนเสื้อไหมพรมจะทำให้ส่วนล่างยาวขึ้นและบริเวณไหล่เป็นรอย วิธีการแขวนเสื้อไหมพรม คือพับเสื้อผ้าบนไม้แขวน และยกไม้แขวนขึ้นได้เลย หรือสอดเสื้อเข้าไม้แขวนและพับแขวนเสื้อเข้ามา และยกไม้แขวนขึ้นได้เลย การแขวนกางเกงแบบนี้จะทำให้เอวกางเกงขยายขึ้น วิธีแขวนกางเกงที่ถูกคือขากางผ่านไม้แขวนแล้วพับกลับ ขากางเกงอีกข้างผ่านไม้แขวนเช่นกัน ยกไม้แขวนขึ้นมาแล้วไม่หลุดออกและพับขากลับอีกที สองขากางเกงผ่านไม้แขวนเสื้อ นำหูเข็มขัดไปเกี่ยวกับตะขอไม้แขวนเสื้อ แขวนกางเกงดูสวยงามและเรียบร้อย สาม เสื้อคลุมยาวเกินไปไม่ควรแขวนปกติ ส่วนล่างมักจะพับและเกิดรอยยับ พับด้านข้างของเสื้อคลุมเข้ามา นำด้านล่างเสื้อคลุมสอดผ่านไม้แขวน พับเสื้อคลุมและยกไม้แขวนสอดเข้าไหล่เสื้อ แขวนเสื้อคลุมกันหนาวอย่างง่าย สี่ ชุดเดรสยาวมาก ไม่สามารถแขวนได้และเก็บฝุ่น พับแขนเสื้อและด้านล่างของเสื้อเข้าหากัน พับเสื้อด้านล่างผ่านไม้แขวนและเกี่ยวกับไม้แขวนด้านบน การแขวนเสื้อไม่เพียงสวยงามแต่ยังระเบียบเรียบร้อยด้วย ถ้ายังไม่เข้าใจก็เก็บไว้เรียนรู้ทีหลังและฝากกดติดตามเพื่อรับเคล็ดลับ